สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Sitthichat พิมเสน รหัสนิสิต หกหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สามศูนย์ เป็นนิสิตชั้นปีที่ ห้า สาขาวิชาพละศึกษา ตอนนี้นะครับก็กำลังฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับ โดยวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนวัตกรรม เกี่ยวกับกีฬาแบดมินตันที่มีชื่อว่าขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ หก จุดในสนามแบดมินตันนะครับ ซึ่งถ้าหากพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์นะครับ การเตรียมการและก็การใช้งานนวัตกรรมอย่างละเอียดกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลยครับ
โดยอุปกรณ์ของเรานะครับประกอบด้วยโน้ตบุ๊กนะครับลำโพง แล็กซีน โทรศัพท์มือถือสำหรับการสั่งการเปิดปิดหลอดไฟ และอย่างสุดท้ายนะครับ นวัตกรรมการเคลื่อนที่ของเรานั่นเอง ต่อไปเราจะทำการเปิดฮอตสปอตส่วนบุคคล เพื่อเป็นการเชื่อมต่อนวัตกรรมกับโทรศัพท์มือถือโดยทาง Wi-Fi จากนั้นเข้าแอปพลิเคชัน Blynk สำหรับสั่งการโดยหันหน้าให้แถบสีเขียวเข้าหาตาข่าย และจะมีปุ่มแสดงทั้งหมด หก จุด หก สี แสดงถึงตำแหน่งที่ตั้งของหลอดไฟทั้งหมด หก หลอด ได้แก่ สอง จุดด้านหน้า สอง จุดด้านข้าง และ สอง จุดด้านหลัง
เดี๋ยวเรานะครับจะวางหลอดไฟนะครับ หรือว่านวัตกรรมการเคลื่อนที่ หก จุดของเราเนี่ยตามสีนะครับที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับ โอเค เดี๋ยวไปวางกันเลยครับ
ที่หนึ่งนะครับจะเป็นสีเขียวทางด้านซ้ายมือหน้าสุด โดยเราจะทำการเสียบปลั๊กเข้าไป ซึ่งไฟจะติดลักษณะนี้เลยนะครับ นี่ติดแล้ว จากนั้นเนี่ยเราจะนำไปวางยังตำแหน่ง ทางด้านซ้ายมือด้านหน้าตาข่าย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จุดที่หนึ่ง จุดต่อไปจุดที่สองนะครับ นั่นก็คือสีแดงเสียบปลั๊กเหมือนเดิม จากนั้นเนี่ยเรานะครับจะนำไปวางทางด้านหน้าตาข่าย ฝั่งทางด้านขวามือ วางให้ตรงกันนะครับ จุดที่สามสีน้ำเงินทำการเสียบปลั๊ก จากนั้นนำไปวางยังตำแหน่ง ด้านข้างฝั่งซ้ายมือ จุดที่สี่สีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ เสียบปลั๊กแล้วนำไปวางทางด้านขวามือ ด้านข้าง จุดที่ห้านะครับ เป็นสองจุดด้านหลังนะครับ สีส้มเสียบปลั๊กแล้วนำไปวางได้เลย และจุดสุดท้ายนะครับ จุดที่หก
จากตอนนี้เนี่ยเราก็ได้หลอดไฟครบ หก จุดนะครับ ตามสีที่เกิดขึ้นนะครับ ลักษณะนี้นะครับ จากที่เราทำการติดตั้งนวัตกรรมการเคลื่อนที่ หก จุดแล้วนะครับ ตามภาพเลยนะครับ แล้วเราเนี่ยจะทำการติดตั้งนะครับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อที่ให้นักเรียนเนี่ยใช้สำหรับการดูหรือว่าจะเป็น iPad ก็ได้นะครับ ให้นักเรียนดูก่อนการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวติดตั้งคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ อาจต้องมีกล่องวางหรือว่าอาจจะวางคอมพิวเตอร์เนี่ยไว้บนพื้นก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะวางคอมพิวเตอร์นะครับ ไว้บนกล่องนะครับมาดูเลยครับทำการแกะแล็กซีนนะครับ แล้วติดบริเวณตรงกลางนะครับ ตรงจุด center ของการเคลื่อนที่นะครับ ตำแหน่งลักษณะนี้นะครับ เราติดเข้าไปเลยนะครับ เป็นกากบาทก็ได้นะครับ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เคลื่อนที่ก่อน เข้ามาจุด center ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเคลื่อนที่ออกไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มเสียงนะครับ ในการรับชมสื่อมัลติมีเดีย นวัตกรรมของเรานะครับ
ทำการเชื่อมต่อลำโพงเข้ากับโน้ตบุ๊ก จากนั้นเปิด YouTube ขึ้นมา
search คำว่า สื่อมัลติมีเดีย รูปแบบการเคลื่อนที่ เคลื่อนที่นะครับ ลอง search คำนี้ก่อนก็ได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เป็นของครูเล็กทำเองนะครับ สื่อมัลติมีเดียรูปแบบการเคลื่อนที่เรื่องขยับเขยื้อนเคลื่อนที่หกจุดในสนามแบดมินตันนะครับ by ครูเล็กนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นกดหน้าจอเต็มนะครับเข้าไป โอเค ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเราจะพร้อมต่อการเคลื่อนที่แล้วนะครับ
นี่ก็เป็นภาพการติดตั้งที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ จะมีนวัตกรรมการเคลื่อนที่ทั้งหมด หก จุดนะครับ ได้แก่ สอง จุดด้านหน้า สอง จุดด้านข้าง และ สอง จุดด้านหลัง บริเวณตรงกลางด้านหน้าสุดของตาข่าย จะมีสื่อมัลติมีเดีย รูปแบบการเคลื่อนที่ทั้ง สี่ ระดับ ได้แก่ง่าย ปานกลาง ยาก และยากแบบพิเศษ เพื่อให้นักเรียนใช้สำหรับการรับชมในระหว่างการฝึก ทั้งนี้จะมีครูเสื้อสีชมพูที่เป็นผู้สั่งการเปิดปิดหลอดไฟในการเคลื่อนที่แต่ละรูปแบบ
Level two.
ระดับปานกลาง คำชี้แจง นักเรียนต้องเคลื่อนที่ให้ครบทุกจุด ตามรูปแบบที่ครูกำหนด
Three, two, one. Level three.
ระดับยาก คำชี้แจง นักเรียนต้องเคลื่อนที่ให้ครบทุกจุด ตามรูปแบบที่ครูกำหนด
Three, two, one. Level four.
ระดับยากยาก หรือ ยากแบบโหด
Three, two, one.
ซึ่งจากตัวอย่างนะครับเป็นการสาธิตการเคลื่อนที่ทั้งสี่รูปแบบนะครับ ได้แก่ง่าย ปานกลาง ยากและยากแบบพิเศษนะครับ ซึ่งในแต่ละระดับนะครับจะมีความแตกต่างในเรื่องของระยะเวลาในการเคลื่อนที่แต่ละจุด แล้วก็ความซับซ้อนในการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับ ซึ่งนักเรียนเนี่ยจะทำได้สองระดับได้แค่ง่ายแล้วก็ปานกลางนะครับ แต่นี่เป็นการสาธิตให้ดูนะครับ จึงต้องการที่จะแสดงให้เห็นถึงสี่ระดับเลยนะครับ เผื่อมีใครที่จะต้องการต่อยอดในการเป็นนักกีฬาหรือใช้ในการฝึกนักกีฬานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ